ไฟท้ายมาหรือยังเนาะช่างสิงห์ก็ไล่พ่นฝั่งนู้นอยู่นะครับ โอ้ฝั่งนี้พ่นแล้วดิ นี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม นี่ เอาเก็บของแล้วบ่ ฮะ เก็บเร็วแท้
ผมนัดกับเด็กๆไว้
โอ้
ต้องไปหาเด็กๆพี่ นัดเด็กไว้
นี่ไฟเราใส่ไปแล้วครับ ช่างลองไฟดูหน่อย ช่างคิว
เปิดไฟดู
คลิปที่แล้วก็ ไฟรีไฟหน้า ตัดหมอกล่ะ ตัดหมอกมันต้องต่อแยกว่ะ
เดี๋ยวตัดหมอกเปิดข้างสวิตช์ไฟนั่นแหละ ข้างไหนพี่ข้างขวาแหละมันจะมีตัวหมุนอยู่ข้างๆกันอ่ะ
ไหนอ่ะ โอ้ไฟเลี้ยว นี่ ท้ายติดยัง
ไฟยังไม่ต่อเลย
อ๋อยังไม่ต่อเหรอ
ไล่แค่ไฟลงหัวบุก
อ๋อซับไฟ
เราข้างติดก็พี่
ฮะ
เราข้างก็
ไฟเลี้ยวตรงนี้ติดยัง ฝั่งนี้ติดยัง นี่
ตัวนี้โหลดน่าจะขาดมาพี่
โอ้หลอดไม่อยู่เด้
เดี๋ยวใส่ให้พี่
ใส่เลย
ผมไปหาเด็กผมนัดกันเป็นเด็กไว้
วัวนี่ โอ้ยคิวกระดอทมทำให้หน่อยตรงนี้นะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยว โอ้ไหน stop ไฟดูก่อนคิว stop ฟับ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  เอ๊ แจ๋วเลย โอ้ไฟสูงไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูงใหม่สิ โอ้ฝั่งนี้โคตรสว่างกว่า อันนี้หลอดเก่าไม่ค่อยสว่างแต่ฝั่งนี้สว่างกว่า
ซื้อใหม่ครับ
ซื้อหลอดใหม่วะ
ซื้อไฟหน้าใหม่
<laughs> พอแล้ว เอาแค่นั้นแหละ ค่อยว่ากันใหม่ให้แต่มันติดก่อนนี่ อ๋อนี่ติดแล้วข้างๆ ไฟรียังไม่ต่อเปล่า ติดแล้วข้างๆติดแล้วครับ นี่ ติดแล้ว เอาต่อแล้วเด้นี่
ไฟดียังไม่ต่อพี่
ไฟดียังไม่ต่อ
นี่
ไฟเบรกต่อยัง
ยังไม่ต่อเลยตรงนี้
ไฟเบรกต่อยัง
น่าจะยัง
ยัง เอาเก็บของก่อน โอ้จอยอแล้วครับนี่ ต้องอยู่คู่กันไหม นี่ ติดหมดแล้วครับนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ พรุ่งนี้เสร็จนะครับวันนี้ ช่างน่าจะ ไปทำงานต่อที่อื่น นี่ครับ นี่ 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 โอ้ แจ๋วเลยครับ ไฟหรี่มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันสว่างน้อยครับ มันต้องค่ำๆครับ โอเค แต่ยังไม่ได้ต่อนะครับด้ามเกียร์ใส่ไปแล้ว พรุ่งนี้จบ แน่นอนครับ วันนี้พอแค่นี้ป่ะ
เดี๋ยวนี้เลยพี่
ไม่วันนี้กลับเร็วแท้
ไปดูช่างที่ร้านด้วย
อ๋อ เอาเก็บขยะด้วยทั้งคิว
ครับ
เก็บขยะด้วย
เป็นไงอ่ะ ขึ้นไปมอง
แจ๋วเลยครับสวยงาม
อันนี้สาย
นายช่างคิวปิดฝากระโปรงให้พี่หน่อย
มาทั้งยวงนี่ต่อแค่นี้นะ
ปิดฝากระโปรงให้ดูหน่อยดูทรงหน่อย
ไม่ต้องใช้เยอะ
ใช่ไหม
ไอโอมเอาวัดหลอดออกมา
เดี๋ยว อันนี้สายมาทั้งยวงนี่ต่อแค่นี้นะ มันไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย
<laughs>
ไม่ใช่แล้วนี่แค่ไม่กี่เส้นเองดู โอ้
ก็มันใช้แค่นั้นมันใช้แค่
อ๋อ
ไฟเลี้ยวไฟรีไฟเบรก
ใช้ก่อนเดี๋ยวมันวิ่งหากันเองเรื่อยๆ
<laughs> แต่มันมีแค่ไฟแค่นั้นไหนต่อแค่นี้เอง ยังเหลืออีกอะไรอีก
แล้วเกณฑ์น้ำมันความร้อนสตาร์ท
เหลือพวกเกียร์น้ำมัน พวกสตาร์ท
ร้อน ตา
ได้ชาร์จ
ไดชาร์จ
แต่สมมติไม่ต้องไปซื้อเองหรอกก็ให้ช่างเขา
ซื้ออะไร
ฝากช่างอันนี้นะ
ซื้ออะไรอีก
ขายนี่นะ
ช่างเขาไม่ได้เข้าเมือง
ก็ไม่ต้องอยู่ในเมืองหรอก
โอเคครับวันนี้ก็ ระบบไฟก็ได้ไปแล้ว 80% นะครับ สว่างรอบคันเลยนะครับ พ่นบรอนซ์เสร็จก็พ่นดำนะครับ พรุ่งนี้มากี่โมง
สายๆอยู่
สายๆอีกแล้วไม่ใช่จะเที่ยงบ่
รับอยู่ที่ช่วงเช้า
ซ้ำบ่
ตาม
ไหนน้ำท่อมเย็นๆน่ะ
น้ำก็ต้องเย็นๆเลย ไอ้นี่สูตรสุรินทร์ใช่ไหม ต้มเองหรือว่าซื้อ เอาลองดูดิ
นั่นแหละสิ่งสำคัญเลยครับลืมไม่ได้
ใส่อะไรไหม
<laughs> คิวกระดอทม
ใส่ใบเตย เดี๋ยวลองสูตรสุรินทร์มั่งพอดี
เอาก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับใหม่เลย ถ้าได้คู่ก็ จะสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับ อันนี้มันดำแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอก มันก็สวยกว่าเดิมเยอะ นะครับ ครับผมเดินทางปลอดภัยครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ครับช่าง ทีมงานนี้มีแต่กระดอทมทั้งนั้นเลยครับ ทีมงานกระดอทม ฮะ ใช่ไหม ทีมงานกระดอทมเหรอ
กระดาษทุ่มปันเนะบาท เยี่ยว
พรุ่งนี้เก็บงาน จบเลย3 วันอ่ะ มันไม่ใช่หรอกเกมมาทำครึ่งวัน มาเที่ยงทำครึ่งวันแล้วก็กลับ เราก็อยู่กับช่างสิงห์ต่อครับ โอ้พ่นใบสวยงามเลยครับเนี่ย เนียนๆครับ อันนี้เปิดลมเบาๆเองใช่ไหมช่าง ช่างสิงห์ ฝั่งนู้นเสร็จยัง พ่นกี่รอบเนี่ย
เสร็จแล้วสองรอบครับ
ฝั่งนู้นเสร็จแล้ว
ครับ
นี่ สวยงามสวยงาม ต่อไปก็พ่นข้างหน้าครับข้างหลังเสร็จแล้ว เอ้าทำไมพ่นขาวล่ะช่าง
ลงพื้นครับ
อ๋อลองพื้นก่อน
ไม่ค่อยอยากจะมิด
จัดไป เอาตามใจช่างเลย
มิดมากหลายตก
อ๋อพ่นบรอนมันเต็มยากกว่า
ครับ เอาสายไฟเพิ่นเสร็จแล้วนะ
เพิ่นไปแล้วเพิ่นมาอีกมื้ออื่น
โอเค
เพิ่นทำงานครึ่งวันเอง
ตัวเพิ่นสิกลับฮอดเนาะ ลูกน้องเพิ่นตัวเพิ่นสิเลิกอีก
เดี๋ยวพ่นบรอนต่อนะครับ ขาวก็ประมาณนี้แหละ อ้าวช่างสิงห์ลงบรอนแล้วครับ ลงบรอนเสร็จเดี๋ยวลงดำแล้วก็ลงแลกเกอร์ ต้องติดฟิล์มไหมเนี่ย นี่มาดูครับสายไฟเยอะแยะเลย ใช้แค่นี้เองครับใช้นิดเดียวเอง อันนี้จะเป็นสายไฟเก่า ไม่รู้ว่าสายอะไรมั่งโอ้โห เยอะมากเลย ประมาณนี้ อ้าว สวยงามอารามตา อ่ะก็ ใครติดตามคันนี้ตั้งแต่ที่ผมซื้อมาบ้างครับ โอ้ความเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรครับ ตั้งแต่เป็น JCM มา หัวคัสซีนะครับไปซื้อกระบะมา เปลี่ยนหัวโอ้ ตอนนี้ก็เป็นเดก้านะครับ เจสิก้า <laughs> เจสิก้านะครับ ใครได้ไปครอบครองผมว่าไม่น่าจะอายใครหรอกครับขนาดนี้นะครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับ แต่บางคนก็ติที่เครื่องเล็กนะครับแต่มันก็ ขึ้นอยู่กับการเอาไปใช้งานนะครับบางทีเราไม่ต้องการเครื่องใหญ่นะครับ เราก็ใช้งานแบบเบาๆนะครับ คือถ้าเครื่องใหญ่ก็มันก็ถูกแหละมันก็ไปได้ทุกที่ แต่บางคนเขาก็เน้นเครื่องเล็กเหมือนกันนะ เครื่องไม่ต้องใหญ่เพราะว่าวิ่งไม่ได้วิ่งงานหนักอะไร นะครับพอไปได้ นะครับ ระบบไฟก็ครบวงจรแน่นอนครับ อย่างบางคนเขาก็เอาไปขนไม้นะครับขนมันก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้ดัม เพราะว่าเขามีดัมอยู่ที่ลานอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเดิมๆเลยครับ เนี่ยแบบเนี้ยขับเข้าด่านแบบโอ้ยสบายๆครับ บางฝุ่นก็ไม่ต้องติดนะครับติดแค่นี้พอนะครับ บางฝุ่นไม่ต้องติดนะครับ แต่บางฝุ่นหลังตรงนี้ผมมีอยู่นะ ตรงเนี้ย แต่ยังไม่ได้เอามานะครับ นี่ อ่ะประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับผม เอากี่รอบช่าง